ขอดังๆอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เพิ่มเสียงกรี๊ดนิดนึงได้ไหมครับ
นี่คือความภาคภูมิใจนะครับที่พวกเราชาวศูนย์ศิลปะการแสดงสถาบันคึกฤทธิ์ได้ร่วมกันกับมูลนิธิคึกฤทธิ์ 80 ในพระราชูปถัมภ์
ครับ
นะครับสร้างเด็กๆขึ้นมาพร้อมกับ
ความเป็นไทยที่จะอยู่ในตัวของทุกคนครับ
ครับและบริษัท OR ก็ได้ร่วมกันสร้างครั้งนี้ด้วยการแสดงชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านไปคงเป็นเชิงประจักษ์ได้อย่างดีถึงความเป็นไทยที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาที่พร้อมจะเบ่งบานมาทุกเมื่อและก็ได้รับการสนับสนุนดีๆจากผู้ปกครองทุกๆท่านและคิดว่าเราคงได้รับการสนับสนุนตลอดไปนะครับในวันนี้ค่ะตกบกพร่องสิ่งใด
ครับก็สนับสนุน ต้องขออภัยไว้ด้วยครับและ พบกันใหม่ในรอบต่อไปรอบนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกท่านสามารถเก็บภาพบรรยากาศกับน้องๆได้นะครับขอเวลา10 นาทีนะครับให้เวลา 10 นาที
ให้เวลา 10 นาทีสำหรับถ่ายภาพกับลูกหลานได้ตามอัธยาศัยนะครับ
นก อาทุกดิเร เท บรมจักรี พระสยามินพระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริพาร ผลพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุข พระประสงค์ใด จงสถิต หวังไว้หาฤทัย ผู้จะถวายใจ ชัยโย
เชิญถ่ายภาพได้ตามอัธยาศัยครับขอเวลา10 นาทีนะครับเพื่อที่เราจะได้เคลียร์โรงละครแล้วก็ พร้อมกับการแสดงรอบใหม่ครับเชิญครับ
เอาขอไปแล้วผมใช้อะไรอะคะ